สวัสดีค่ะ วันนี้ nanni มีอะไรนะคะ ก็มากันต่อเลยค่ะ เป็นเรียกได้ว่าเป็น EP 3 ของชุด Goyard ในเดือนนี้นะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะอย่างคราวที่แล้วกิ๊บบอกไว้แล้วนะคะว่าจะเป็นคิวของน้อง Plumet นะคะ ซึ่งกิ๊บมีมาเทียบระหว่างรุ่นของปี 2023 กับรุ่นของปีตั้งแต่ 2000 ประมาณ 2018 นะคะ ซึ่งเป็นน้อง Goyard ใบแรกที่กิฟซื้อใช้เลยนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยสภาพก็ยังอยู่โหวตว่าไงดีคะ สภาพเป็นยังไงบ้างคะเรียกได้ว่าเขาทนมากจริงๆค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะคะ เก็บอย่างเดียวเลย แต่ว่าพอมาเดินทางต่างประเทศสัก 2-3 ทริปที่ผ่านมานะคะกิฟใช้เขาตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ้าทำไมไม่ใช้ตั้งนานแล้วเนี่ย เพราะมันแบบว่ามันเบาแล้วมันก็สะดวกมากๆในการที่เราใส่พาสปอร์ตอะไรต่างๆนะคะ แล้วแบบว่าเห็นเขาแบบนี้นะคะเขาจุจุนะคะ จุจุจริงๆนะคะ เพราะว่าเขามีช่องย่อยถึง 1 2 3 นะคะ แล้วก็ความขยายได้ของผ้าใบอะค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ คือแบบว่าใส่จนอ้วนอ้วนอ้วนชิดติดกันเลยได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูสมมติช่องเขานะคะเนี่ยค่ะ ความหนาความช่องอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่หมายในความที่บอกเฮ้ยกระเป๋ามันกลายเป็นทรงลูกหนูไปซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจุได้คุณจุไปเลยอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูความแตกต่างของรุ่นประมาณ 10 ปีที่แล้วกับปีล่าสุดมันจะมีจุดแตกต่างอะไรยังไงไหมนะคะ เรามาดูกันเลย พอดีกิฟจะมีถึง 2 สีด้วยกันนะคะ เผื่อจะได้เป็น choice สำหรับใครที่กำลังเล็งว่าเอ๊สีไหนดีนะสีเขียวก็ดี หรือสีดำก็สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราได้มาเห็นกันชัดๆเลยว่าสีไหนที่เหมาะกับการที่เป็นตัวคุณนะคะมาแล้วส่วนตัวนี้ก็เป็น Black and Tan นะคะ ซึ่งเป็นของกิฟเองนะคะ ซึ่งเป็นใบแรกนี่ค่ะ มาด้วยสีดำ สีดำนี่กิฟก็บอกได้เลยว่าแบบออกเป็นแนวแบบเท่หนักขึ้นไปอีกนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะคะ เหมาะมากกับสีนี้ ไหนเรามาดูซิว่าตัววัสดุเนื้องานต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนะคะ ก็เปิดออกมาปุ๊บก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าใบนะคะ Goyardine เหมือนเดิมค่ะ ตัวหนัง calfskin ต่างๆ เหมือนเดิมนะคะ เทียบให้ดูชัดๆ ตัวเนื้อหนังเหมือนเดิมเลยนะคะ texture อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวช่องอ่ะก็จะมีมาซิป มีตัวยางหุ้มซิปมานะคะ เพื่อป้องกันรอยขูดขีด ตัวช่องก็จะเป็น 3 ช่องเหมือนกันค่ะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ซึ่งในช่องแรกกับช่องสุดท้ายมันจะมีช่องใส่สำหรับใส่นามบัตรซึ่งเป็นหนังนะคะ ก็เป็นหนัง calfskin เห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะในหนังด้านในจะเป็นหนังเรียบสี เหลืองนะคะ แต่มันไม่ได้เรียบแบบ PVC นะคะ มันจะเรียบเป็นแบบมี texture หนังนิดนึงนะคะ แล้วก็ช่องสุดท้ายก็จะมีอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นหนังมีเป็นลายหนังนะคะ อาจจะเห็นชัดไหม เป็นลายหนังจะไม่ใช่หนังเรียบๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ข้างในเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนตัวสแตมป์นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คืออยากให้คุณสังเกตตัวสแตมป์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือเน้นย้ำเลยว่าเนี่ยเห็นชัดไหมเอ่ย โอเค เห็นชัดแล้วนะคะ คือหนังในความ Goyard นะคะ เขาจะมีหนังเรียบกับหนังที่เป็นมี texture แบบนี้นะคะ บางท่านก็จะบอกว่า เอ้ย ตัวสแตมป์อ่ะมันน่าจะบุ๋มบุ๋มมันน่าจะลงลึกๆ เยอะๆนะบอกเออไม่นะคะ คือคุณสังเกตเห็นไหมคะว่า เนี่ยค่ะ ว่าตัวสแตมป์เนี่ยมันจะ ไม่ได้ลงบุ๋มลึก แต่มันจะเป็นจังหวะที่เห็นความเนียนของเขาใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ Goyard นะคะ แล้วจังหวะในการสแตมป์มันจะเท่ากันหมดนะคะ จะไม่มีแบบว่ามาตัว N แต้มหนักตัว อะไรแต้มเบาไม่มีนะคะ ความมาตรฐานในจังหวะการสแตมป์น้ำหนักเนี่ย มันจะเท่าเรียนเท่ากันหมด แล้วก็เนียน smooth แบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ Goyard made in France Paris นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดนะคะ พอมาดูเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็ ตัววัสดุ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ ก็ใช้หนังตัวเดียวกันนะคะ ตัว ช่องอะไรต่างๆ ตัวอะไหล่อะไรต่างๆ เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ของตัว Plumet นะคะ ก็จะมีถุงย่อยแยกมาเพื่อเป็นถุงใส่สาย นะคะเดี๋ยวจะให้ดูถุงใส่ตัวสายนี่ก็จะเป็นตัวสาย ซึ่งตัวสายของใบ Plumet อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นระยะเดียวเลย ซึ่งไม่สามารถที่จะปรับ ระยะความสั้นยาวได้นะคะ แล้วก็จะมีหมุดสำหรับที่จะร้อยเข้ากับตัวสายก็คือได้สองแบบคือจะอย่างนี้ไปเลยเหมือนเป็นคลัชหรือว่า ใส่ร้อยสายแล้วก็ เป็น cross body ที่พยายามจะดูว่าสายเก่ากับสายใหม่เนี่ยความเนื้อหนังเนี่ย เหมือนแบบเหมือนสายเหมือนปี 2023อะค่ะเขาหนังเขาจะดูเนี่ยค่ะดูมี texture ขึ้นมานิดนึง เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นชัดเจนนะคะ คือความหนังจะมีความมี texture ขึ้นมานิดนึง โอเค แล้วก็ ถ้าใส่เป็น cross body นะคะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการปรับสายแบบว่าย่นให้แบบว่าความยาวมันสั้นลงเขาบางที่ช็อปอะค่ะเขาก็จะแนะนำแบบนี้ก็คือว่าให้คล้องสอดไขว้เข้ามาในนี้นะคะ แต่กิ๊บก็ไอ้นี่อยู่ดีอะค่ะว่ามันไม่สะดวกหรอกว่าในการสอดคล้องไขว้แล้วก็ปิดลงมาแล้วก็สะพาย เพราะเวลาเราเปิดกระเป๋าอ้าวร่วงถูกไหมคะก็ไม่ค่อยนะเพราะว่า คิดว่าด้วยระยะของความสูงสายอะไรต่างๆนะคะมันก็พอจะโอเคอยู่ค่ะไม่ได้แบบว่าสำหรับ คุณสุภาพสตรีที่อาจจะตัว ความสูงไม่ได้เยอะมากหรืออะไรมากนะคะ อาจจะกลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันยาวมันอะไรหรือเปล่าอันนี้กิ๊บยื่นให้ดูนะคะนี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะส่วนตัวกิ๊บสูง168นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือด้วยระยะของเขานะคะโอเคไหนเรามาดูสีเขียวกันสิ นะคะอันนี้น้องสีเขียวนะคะก็เหมือนกันค่ะข้างในเหมือนกันหมดทุกสิ่งอย่างนะคะด้านในดูชมสิโอ้สีสวยจัง ใช่ไหม สีเขียวก็สว่างสดใส นะคะเป็นสีสัญลักษณ์ของgoyardเขาเลยนะคะเขียวเหลือง ดูดีนะคะ ใบนี้เจอความ QC นิดนึง นี่ค่ะก็จะมีความหลงมาหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเอากรรไกรคลิปออกนะคะก็เป็นไปได้อยู่นะคะในความรีบเดี๋ยวนี้ขายดีค่ะรีบผลิตผ่าน QC มาได้ไงเนี่ย นะคะ <laughs> ก็ต้องไปคลิปได้ออกนิดนึงแต่ถึงกระนั้นเองงานเย็บนะคะงานเย็บก็ยังเป็นสิ่งที่คุณยังสังเกตได้ว่ามันต้องเรียบเนียนนะคะจะมาแบบว่าจังหวะฝีจักไม่เท่ากันเนี่ยไม่ได้นะคะคือเนี่ยค่ะถึงจะมีการเย็บย้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังต้องเรียบเนียนอยู่นะคะถ้าเย็บแบบฝีจักไม่ค่อยจะเท่ากันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอะไรอย่างงี้ คือตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะว่าเอ๊ะแท้หรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะความเรียบเนียน ถึงแม้จะช่วงเข้าโค้งอะไรต่างๆเห็นไหมคะนะคะ ก็จะ เรียบเนียนนะคะรอบก็จะด้วย หนัง calfskin นะคะเนี่ยค่ะ การเข้าโค้งอะไรต่างๆมันจะไม่ได้แบบว่าเหมือนฝีจักรที่มันไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะไม่ได้จริงๆนะคะคือตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยของลอกเลียนแบบคือเยอะมากๆเลยเยอะจนน่ากลัวนะคะเนี่ยค่ะขนาดรอยต่อนะคะก็จะมีรอยต่อก็จริงแต่การเย็บเขาก็จะเนียนนะคะ โอเค อ่ะถือพร้อมกัน3ใบ เผื่อใครแบบกำลังตัดสินใจอยู่ว่าโอ๊ย สีอะไรดีนะสรุปไม่ได้อยู่ใน3สีนี้เลยที่จะเลือกนะคะอ่ะนี่ ดูนะคะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ โชว์เหมือนอยากจะขายกระเป๋าไม่ใช่นะคะโอเคนี่นะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่แบบมีคำถามอะไรยังไงนะคะแล้วแบบว่า เม้นสอบถามมากิ๊บก็ต้องแบบว่ายินดีมากๆนะคะที่จะไม่มีโอกาสเรียกว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการทำคลิปของกิฟนะคะไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะโจมตีใครทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเป็นการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันแล้วก็คิดว่าข้อมูลพอที่จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับรีวิวต่อไปจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็หากไม่อยากพลาดกดติดตามกันนิดนึงนะคะแล้วก็ เม้นสอบถามกันมาได้เลยกิ๊บก็ยินดีมากๆเลยนะคะแล้วยังไงพบกันใหม่ค่ะ รักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบาย